แถลงข่าวโครงการศิลป์ สร้างสรรค์ เสน่ห์เมืองนนท์ ประจำปี 2567 ณ พุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ร่วมกันแถลงข่าวโครงการศิลป์ สร้างสรรค์ เสน่ห์เมืองนนท์ ประจำปี 2567 กิจกรรมประเพณีทำบุญห่มผ้าพระประธานในพระอุโบสถ พุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ ด้านการท่องเที่ยวที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2567 นี้ค่ะ นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวว่า จังหวัดนนทบุรีนั้นทำตามแผนพัฒนาจังหวัดในการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน รัฐบาลตั้งเป้าหมายในปี 2567 สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กลับมาอยู่ที่ร้อยละ 80 ของช่วงก่อนสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเดินหน้ากำหนดให้ปี 2567 ถึง 2568 เป็นปีแห่งการท่องเที่ยว เป้าหมายหลักก็คือการท่องเที่ยวไทยต้องมีความเข้มแข็งและสมดุลยกระดับการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นและมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวคุณค่าสูง และการบริหารจัดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน จังหวัดนนทบุรีเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแบบ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เป็นต้น จังหวัดได้ดำเนินการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว จังหวัดมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด โดยการบูรณาการภารกิจด้านการท่องเที่ยวร่วมกับชุมชนท้องถิ่น และผู้ประกอบการในพื้นที่ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเน้นการจัดกิจกรรมด้านต่างๆ ดังนั้น การจัดงานทำบุญห่มผ้าพระประธานในพระอุโบสถ พุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ ประจำปี 2567 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 เมษายน 2567 นั้น ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่จังหวัดนั้นจะจัดขึ้น เพื่อการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในขณะที่นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้กล่าวว่า การจัดงานในปีนี้ทางเทศบาลนครนนทบุรีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดโครงการศิลป์ สร้างสรรค์ เสน่ห์เมืองนนท์ ประจำปี 2567 กิจกรรมประเพณีทำบุญห่มผ้าพระประธานในอุโบสถ พุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ ด้านการท่องเที่ยว ในปีนี้ในส่วนของทางเทศบาลนครนนทบุรี ได้จัดกิจกรรมภายในงาน บอกเลยว่าสำหรับการจัดงานในปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ และการจัดงานทำบุญห่มผ้าพระประธานในพระอุโบสถ พุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ เป็นการจัดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ผ่านการจัดการแสดงต่างๆ โดยการพัฒนาพื้นที่ภายในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อนำไปสู่การสร้างแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ภายใต้แนวความคิดที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต โดยในปีนี้มีกิจกรรมภายในงานก็คือ กิจกรรมไฮไลท์ของเราคือการชมการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ ชุดพุทธสถานเชิงท่า-หน้าโบสถ์ นิรมิต บุญยฤทธิ์นฤบดินทร์ โดยมีนักแสดงนำโดยนักแสดงจากช่อง 7 HD ได้แก่คุณโอ๊ตสุรศักดิ์ คุณจุ๊บ อิทธิกร และคุณยีน ธนภพ ช็อปชิมสินค้าดี อาหารอร่อย พร้อมเลือกซื้อสินค้าภูมิปัญญา ในตลาดถนนคนเดิน สนุกสนานไปกับมหรสพ การแสดงศิลปวัฒนธรรม และการละเล่นพื้นบ้าน แต่งกายชุดไทยลายดอก ถ่ายภาพกับไฟตกแต่งภายในงานอีกด้วยค่ะ สุกัญวลี สุวรรณรายงาน